พอเราทำการยาเสร็จนะครับ เราจะมีการทดลองโดยการ เทสโดยการจุ่มนะครับลงไปนะครับเนี่ย ฮะเนี่ย ว่าเรือมันโค้งหรือไม่โค้งนะครับเนี่ย ฮะ เรือจะ มีความศูนย์ถ่วงที่แบบ นะ 100% มากนะครับเนี่ยจะไม่มีการโคลงนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ พอเรือเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการถ่วงลงไปนะครับ ให้เรือนั้นกินน้ำนะครับเนี่ย ในอย่างเงี้ยนะเนี่ยช่องนี้ เขา น้ำยังเข้ามาได้นะครับเนี่ย ช่องข้างหน้าเนี่ยผมยังไม่ได้ปิดนะครับ ถ้ารั่วเนี่ยถ้าน้ำรั่วเนี่ยมันจะรั่ว แบบนี้นะครับเนี่ยแต่ช่องพวกนี้เนี่ยจะไม่รั่วเลยนะครับเนี่ย ฮะ เพราะว่าตรงนี้ ผมยังไม่ได้ปิดไงนะ เนี่ย มันจะ ยาข้างในนี่ก็คือกันน้ำเข้านะครับ ชักหมันข้างนอกนี่ก็คือกันน้ำเข้าเหมือนกันนะครับ ในทางฮวงจุ้ยนี่ก็คือว่ากันทรัพย์สิน ที่เราหาได้นะครับ ไม่ให้ไหลออก นะครับ โอเค